สวัสดีครับคุณผู้ชม มาอีกแล้วนะครับ กับการอัปเดตข่าวดีตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับกับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุดของศิลปินสาวสวย น้องแก้มพิศรา หลังปล่อยเพลงซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดไปหมาดๆนะครับ กับยุ้งข้าวเรคคอร์ดต้นสังกัดนะครับ ในเพลง หก ชั่วโมง ที่ไม่ได้นอนกับหมอนใบนั้น และตอนนี้ยอดวิว พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ กับยอดวิวล่าสุดในการเข้าชมในวันนี้ หนึ่งจุดหก แสนวิวแล้วนะครับคุณผู้ชม ถือว่าไม่ธรรมดาในการเปิดตัวซิงเกิลเพลงใหม่ เพลงแรกของศิลปินใหม่ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเข้าไปชม และให้กำลังใจน้องแก้มพิศรา กันเยอะๆนะครับ และต่อมานะครับ ในความปังของน้องแก้มยังไม่หยุด พร้อมประเดิม เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่วัดกลาง ตำบลบ่อผุ จังหวัดจันทบุรี และเป็นการเปิดตัวครั้งแรก และงานแรกอย่างเป็นทางการในนามศิลปินเต็มตัวของยุ้งข้าวเรคคอร์ดอีกด้วยนะครับ และงานนี้น้องแก้มไม่ได้ไปคนเดียว เพราะยังมีอีกสองศิลปินยุ้งข้าว คนแรกก็คือน้องซันวงศธรและอีกคนก็คือน้องลีโอทิพย์นะครับ และงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ศิลปินสาวสวยกับสองหนุ่มหล่อแห่งยุ้งข้าวมารวมตัวกัน งานนี้ครั้งแรก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องๆทั้งสามคนกันเยอะๆนะครับ และสำหรับเวลาในการทำการแสดงตามที่อัปเดตเริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แต่เวลาอาจจะมีการคาดเคลื่อนตามสถานการณ์ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชม สวัสดีครับ